ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่อันอีทและวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นั่นเองคุณผู้ชม คืออันนี้ขอโทษไปก่อนนะ <laughs> ว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพราะว่าทำการยกย้ายของนะกลับมาที่บ้านแล้วไม่ได้อยู่หอแล้วนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมวันนี้อันจะมาเล่นตัวละครนะที่ ใหม่ล่าสุดเลยนะนี่คุณผู้ชมเจอแล้ว <laughs> เป็นตัวละครที่แบบอันลองเล่นแล้วแบบ โอ้โหกูต้องใจยาวมากๆคือแบบต้องใจเย็นมากๆคุณผู้ชมห้ามหัวร้อนเด็ดขาดนั่นก็คือไกมอนนั่นเองมนุษย์เฝ้าป่านะฮะนิดนึงต้องทำใจนิดนึงนะคุณผู้ชม skill ที่1นะคุณผู้ชมเป็น skill นะฮะนี่เคาน์เตอร์ขั้นที่1นะเพิ่ม อะไรวะอัตราเกิด ดิ้นอาละวาดคือเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ดิ้นอาละวาด 100% นะ2วินะคุณผู้ชมแล้วก็ ยืดระยะน็อกดาวน์5วินาทีนะเพิ่มพลังป้องกันพลังป้องกันคืออะไรเพิ่มพลังป้องกัน 10% ระยะเวลาผล10วินาทีนั่นเองคุณผู้ชม skill ที่1 cooldown 22วินะฮะอันนี้คือ skill ที่1ของไกมอนนะคุณผู้ชม skill ที่2นั่นก็คือนี่คุณผู้ชมเป็น skill โจมตีนะที่มีพลังโจมตีสูงสุดเพียง563นะคุณผู้ชมมีแล้วก็มีผลซัดให้ปลิวด้วยฮะ cooldown 30วิตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร3ดาวนะคุณผู้ชมเป็นสาย Defender คริสตัลสีน้ำเงินนะฮะคุณผู้ชมอาจจะเอาตัวเนี้ยไปเล่นใน Friend Battle โอเคปะ กูถามใครนี้เราจะมาลองเล่นดูนะฮะตัวไกมอนนะคุณผู้ชม คืออ่านบอกเลยว่าแบบมันเล่นยากมากตัวนั้นอ่ะแล้วเป็นตัวละคร3ดาวด้วยคุณผู้ชม เห็นไหมไกมอนนี่เลเวล80ไกมอนนะคุณผู้ชม เอาเล่นกับตัวอะไรที่มันพอแบกได้ดิ <laughs> พอแบกคลิปนี้มันผ่านพ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ไหมคุณผู้ชมอันเพิ่งได้มาตะกี้เองเพิ่งสุ่มได้ ไม่รู้ด้วยนะว่าเล่นยังไงอ่ะ เรียบร้อยคุณผู้ชมที่เหลือก็คือรอนะฮะคุณผู้ชมช่วงหลังจากนี้อันก็จะแบบอัดคลิปทุกวันแล้วนะฮะแล้วก็รบกวนคุณผู้ชมนะที่มือกำลังว่างตอนนี้นะฮะกดไลค์ให้อันด้วยนะฮะกด Subscribe กดแชร์จะเป็นกำลังใจให้กับอันมากๆเลยเพราะว่าอันก็จะแบบเขาเรียกอะไรอันก็จะจริงจังกับการ cast เกมมากๆแล้วตอนนี้ นะฮะหวังว่าคุณผู้ชมจะไปกับอัน ช่องก็จะเติบโตไปด้วยกันนะ มาแล้ว stage อลาวาต้าคุณผู้ชม ฮัลโหล เลือกตัวผิดตัวถูกนี้เอาไกมอนไปก่อนคุณผู้ชม <laughs> เราจะเป็นสาย defense เพียงหนึ่งเดียวของทีมนี้นะ ที่เหลือเขาเป็นสาย attack หมดนะ มาแล้วคุณผู้ชม นี่ไกมอนคุณผู้ชม อาจจะบอกว่าอันลองเล่นดูครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมันต้องเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้เป็นตัวที่พลังโจมตีไม่เยอะแบบไม่เยอะจริงๆอ่ะคุณผู้ชมแทบไม่มีเลยก็ได้อ่ะแต่แบบพลังโจมตีพลังป้องกันมันก็ พอได้อ่ะคุณผู้ชมตัวนี้นะ มาวิ่งช้ามากนะคุณเธอ หัวบล็อกโคลี่มากคุณผู้ชมแบบ คืออะไรเนี่ยไกมอนหัวต้นไม้อีกอะใช่ไหมเรายิง ไม่โดนด้วยนะฮะแป๊บนึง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 โอเคเพื่อนจัดการมันเลยมา ดิ้นดิ้นดิ้น ไม่เห็นดิ้น แข็งโอ้โห เลือดเหลือครึ่งเดียวคุณผู้ชม เอาอะไรมาจากแก่งปลานั้นฝั่งตรงข้ามนะฮะไม่ใช่อัน เฮ้ยอุซบใจเย็นอุซบ พวกเองนี่นะ แป๊บนึงโอ้โหมันตีแรงมากเดี๋ยวอย่าให้ได้ยิงปืนนี้300กว่า323เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมโจมตีเบามากไอ้บ้าเอ้ยมาตัวจริงเขามาแล้วแล้วตัวนี้เล่นยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยไป อุ้ยไม่โดน แป๊บนึงใจเย็น รู้สึกคิดผิดมากเลยคุณผู้ชมนี่เนี่ย ไม่โดนด้วยไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยแต่ตีแรงอยู่นะ ตีเข้า200-300ซันจิอย่าตามมาสิมันตามมาคุณผู้ชม อ๋อเพื่อนคือมอโก้คุณผู้ชม เอาไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย อาจจะดึงธงเลยแล้วกันมา ทำหน้าที่เป็นสาย runner นะฮะทั้งที่เล่นสาย defender กับ attacker นะฮะคุณผู้ชม มา เรียบร้อยแล้ว โจมตีเจ้าซันจิ ต้องฆ่าได้สักตัววะ ไม่ได้เหรอ โอ้ยได้คุณผู้ชมโอ้โหกว่าจะฆ่าได้สักตัวน้ำตาแทบหลั่งไหลออกมาสายเลย <laughs> ตานี้ชนะพอเพื่อนจริงๆคุณผู้ชมอันไม่ได้ทำอะไรเลยตาเนี้ย อีกสักครั้งหนึ่งมาคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะฮะอันขอเปลี่ยนตัวละครหน่อยนะฮะคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะเอาตัว ที่มันดีๆมาบ้างดิ ตัวโซโลแล้วกันคุณผู้ชม เอาจริงๆนะคุณผู้ชมตัวละครไกมอนเนี่ยเป็นตัวละครที่อันคิดว่า แม่งหายสาบสูญไปแล้ว <laughs> ไม่ได้นึกถึงตัวมันเลยคุณผู้ชม ใช่ไหมใช่นะฮะ มาแล้วคุณผู้ชมมาสเตรทมารินฟอร์ดนะจ๊ะนี่ คนโอ้โห รู้สึกโชคดีมากเลยที่ เอาโซโลมา เปลี่ยนแป๊บเล่นโซโลนะฮะ เพราะฝั่งตรงข้ามสีเขียวเยอะมากคุณผู้ชม รู้สึกโชคดีนะฮะ แล้วไกมอนอยู่ไหนในคลิปนี้ฮะ <laughs> เนาะฝั่งเรานี่ตัวแต่ละตัวนี้รู้สึกเทพเทพทั้งนั้นเลย แต่ฝั่งศัตรูเทพกว่านะฮะมีมาแล้วมาคุณผู้ชม Ready Start มาคุณผู้ชม ถ้าเล่นตัวโซโลตัวนี้แล้วเราต้องวิ่งไปตรงกลางใช่ไหมแล้วก็แบบ ปล่อยคืออะไรปล่อยคลื่นอัดกระแทกเข้าไป เก่งมาก ไปโดน นี่คุณผู้ชมพันกว่าเองเหรอปั้นชึบโดนกี่ตัวจ๊ะโอ้คุณพระคุณเจ้าแป๊บหนึ่งใจเย็นนี่แน่ โอ้คุณผู้ชมเพื่อนเรามันตีแรงกันมากมากเลยอ่ะไอ้พวกเนี้ยนี่แน่เรียบร้อยคุณผู้ชมอาล่ะมึงตาที่2ไกมอนไม่ได้มีทางออกลงแน่ๆเพราะตัวนี้เก่งมากอันเล่นได้ช่ำสุดๆเลย แป๊บนึงจะ <laughs> เกือบไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย ท่าฟัน ไปอ้าว ไม่โดนใครเลยเด้อไปคลื่นอัดกระแทกหน่อยมันไม่ใช่ชื่อคลื่นอัดกระแทกสิมันชื่อ ท่าฟัน อะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมไอ้ตัวเนี้ยอ่านว่าคลิปเนี้ยคลิปที่2เนี่ยตาเนี้ย ไกมอนไม่ได้ออกลงแน่ๆเลยคุณผู้ชม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ไกมอนไม่ต้องออกโรงนะเองอ่ะ ตอนนี้ไกมอนไม่ได้ออกโรงคุณผู้ชม บ้าไปแล้วนี่มันคลิปสำหรับไกมอน มาแล้วคุณผู้ชม stage บาลาติเอกนะฮะ อาราบาสต้าสิไม่ใช่ ครั้งนี้อาจจะเอาไกมอนออกไปก่อนนะฮะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะฮะไกมอนมึงต้องอยู่ในคลิปประมาณ 3/4 ของคลิปนะ และตานี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับไกมอน เจ้าหนูหัวบล็อกโคลี มา ไปแล้วไปแล้วมาตรงนี้ ตัวนี้มันจะฆ่าใครได้สักตัวไหมเนี่ยตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เมื่อกี้นี่คือยังฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยปะกิมอน ไกมอนไกมอนขอโทษ ชื่อก็แบบ น่าจดจำ น่าจดจำ น่าจดจำโอ้ยิงโอ้คุณผู้ชม ตัวอันยิง ไอเนี่ยไอแชงคูดอะเมื่อกี้ล้มเลยโอ้โหรู้สึกภูมิใจมากแม่เอ้ยแป๊บหนึ่งกูจะตายแล้ว นี่เนี่ย เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม ตีเข้าแค่74คุณผู้ชม damage ข้อสูงนะไปชิงธงให้ได้สัก4ธงคุณผู้ชมแล้วก็ตายนะ น่าจะดี ไป นี่แน่โดน 2-3 ตัวนะฮะไป โดน ใคร ไม่ตายต้องตายแล้วนะ นี่เน่นี่เน่ โรบิน <laughs> เธอทำแฟนของเธอได้แต่โรบินก็แฟนโซโลนี่หว่าเราทำแฟนโซโลได้ยังไงเนี่ยไอ้บ้าเลยดึงธงก่อนนะฮะ ให้ได้สัก4ธงนะคุณผู้ชมแล้วเราค่อยตายเราก็ไปเล่นไกมอนนะถ่วงทีมต่อไปนะคุณผู้ชม เฮ้ยใครมานี่อุ้ยไกมอน นี่ไกมอนเราเล่นกับไกมอนอยู่ ทำไมรู้สึกเขาเล่นไกมอนได้เก่งกว่าเราอะคุณผู้ชมฮะ นี่แน่อ้าวนี่กูเล่นใครนี่ เรียบร้อย <laughs> ฟันแค่แบบฉับสองฉับก็คือตายแล้วไกมอนอะ จริงๆเขาน่าจะมาโหมดลองของเหมือนอันนี้แหละเมื่อกี้ มาตรงนี้ โอเคน่าจะได้เวลาตายของเราแล้วนะ <laughs> แปลกๆเนาะน่าจะได้เวลาตายของตัวเองแล้วอีหว่าอะโหลให้เพื่อนมาฆ่าเราเร็วๆแล้วก็รีบไปดึงธงก่อนที่เกมมันจะจบให้ฆ่า มันวิ่งไปทางไหนแล้วเองเนี่ยฮะ จัดการเลยเพื่อนข้ายอมตาย มันตีเบาจังเลยคุณผู้ชม เฮ้ย นี่อะไรนี่อุตส่าห์มายืนให้ตีแล้วนะเนี่ยโอเคนะคุณผู้ชมสำหรับใครนะที่สงสัยว่าเอ๊ะคลิปนี้ เป็นคลิปของไกมอนถูกไหมถูกนะฮะมันคือคลิปของไกมอนนะคุณผู้ชมคืออาจจะบอกว่าตัวเนี้ยอย่าหาทำนะ <laughs> อย่าหาทำเพราะว่าแบบมันเล่นยากจริงๆพลังโจมตีก็คือไม่มีพลังป้องกันก็คือ ไม่เยอะนะ <laughs> จะบอกว่าเยอะก็ไม่กล้าพูดเต็มปากคุณผู้ชมก็ประมาณนั้นแหละสำหรับตัวไกมอนก็เป็นตัวที่เขาแบบ เป็นตัวให้ฟรีอ่ะให้แบบเล่นๆฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรบ้ากบายนะจ๊ะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe ให้กับอันด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า